Ready? Play and count. Clap.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
MEiD สุดยอด wristband ที่จะช่วยชีวิตคุณในยามฉุกเฉิน ด้วยคุณสมบัติในการพกพาข้อมูลสำคัญของคุณไปในทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนตัว เบอร์โทรติดต่อกรณีฉุกเฉิน ยาที่ใช้เป็นประจำ ยาที่แพ้ คุณจึงพร้อมที่จะรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่คุณไม่สามารถสื่อสารหรือช่วยเหลือตัวเองได้ ผู้ช่วยเหลือจะสามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของคุณได้โดย ล็อกอินเข้าเว็บไซต์ของ MEiD ติดต่อ call center หรือสแกน QR Code ด้านในของ wristband เพื่อให้คุณได้รับการรักษาอย่างถูกต้องและทันท่วงทีระบบของ MEiD มีระบบฐานข้อมูลบนคลาวด์ที่ใช้งานง่ายและปลอดภัย สามารถล็อกอินเข้าใช้ได้ทั้งจากทางแอปหรือเว็บไซต์ จากนั้นคุณสามารถปรับเปลี่ยนข้อมูลได้ตามต้องการ MEiD มีรูปทรงทันสมัย มีสีให้เลือกถึง 4 สี สามารถสวมใส่ได้จริงในชีวิตประจำวัน เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย มอบความปลอดภัยให้คนที่คุณรัก ด้วย MEiD
What's left? The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.